พุทธิทองรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ก็เป็นตัวแทนรับมอบเมื่อวานนี้
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
นายชโอดรุ่งเรืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
วันนี้พี่พลอยจะมาทำไอ้เนี่ย
ศูนย์อพยพแห่งนี้มีการจัดเจ้าหน้าที่
ตะไคร้ ตะไคร้แล้วก็น้ำขิงตะไคร้แล้วก็ขิงพี่พลอยจะต้ม
ดูแลอย่างใกล้ชิด นะครับดูแลเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของความเป็นอยู่นะครับประชาชนทุกท่านที่ประสบ
ต้มแล้วดื่ม แก้โควิด
ภัยในครั้งนี้และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านโดยเฉพาะหน่วยงานจิตอาสา
ขิงเนี่ยขิง แก้โควิด
ที่สนับสนุนบริจาคสิ่งของต่างๆให้กับประชาชนผู้เดือดร้อน
แล้วก็ตะไคร้ พี่พลอยไปตลาดมา
ขณะนี้อบตบางพลีใหญ่ก็รู้สึกซาบซึ้ง
มาต้ม ต้มดื่ม พี่พลอยจะต้มดื่มประจำอยู่แล้วค่ะ ก็เลยจะมานั่ง จะมาทำ มาหั่น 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 มาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ทำต้มดื่ม
ไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการพ่อค้า แล้วก็จิตอาสา และผู้ที่มีส่วนร่วมต่างๆนะครับไม่ว่า
เขาบอกแก้โควิดเขาบอก <laughs> ก็แก้ทุกโรคแหละ สารพัดโรคก็แหละ
ต่าง เหลือเฟือนะครับมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่รับภัยพิบัติในครั้งนี้ในเรื่องการเยียวยานะครับก็ต้องให้ทางจังหวัดนะครับ
พลอยก็ทำทำ พอดีได้กับข้าวมาวันนี้ ได้กับข้าววันนี้มีต้มจืดจะทานต้มจืดวันนี้
ร่วมกับทางอบตนะครับ พิจารณา
แคบหมู
ในเรื่องความเสียหายที่จะไปช่วยเหลือ
ต้มจืดแล้วก็แคบหมู
ตามขั้นตอนต่างๆนะครับ
มีข้าวเม่า
ที่ผ่านมา
<laughs> มองเดินเห็นข้าวเม่าเออนึกอยาก
เสียหายมากเนี่ยมาน้องเด็กก็ดูกันไปตามระยะ
มีนี่ด้วยเออ
เดินเดิน
นี่ขนุน
ครับดีนะ
นิดหน่อย ซื้อมาสี่สี่สี่ยวง
และอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ดรเจริญโภคภัณฑ์ได้เริ่มต้นขึ้นก็คือโครงการกตัญญูด้วยความตั้งใจที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่
อืม อร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาใส่ชาม เดี๋ยวค่อยทานข้าวแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดู
เชื่อในคุณค่าความกตัญญูและให้คุณธรรมอันดีงามนี้คงอยู่คู่สังคมของเราต่อไป
เดี๋ยวพี่พลอยทำ ขิงก่อนนะคะ
ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปก็ตามนะคะ
ดื่มกาแฟกันหรือยังพี่พลอยดื่มกาแฟเสร็จแล้ว
โดยหนังเรื่องนี้เป็นหนังภาพยนตร์สั้นเรื่องเท่าชีวิต
พอดื่มกาแฟเสร็จก็ไปตลาด
ภายใต้แนวคิดกตัญญูทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้
อยากไปหามะม่วง ไม่มีมะม่วง แม่ค้ายังไม่มา พี่พลอยไปแต่เช้า
ราวความรักแท้ของเด็กคนหนึ่งที่ตัดสินใจ
แม่ค้าก็มาร่วมแปดโมงมั้ง พี่พลอยไปตั้งแต่เจ็ดโมงอะ
พ่อคนที่เธอรักที่สุดให้ดีที่สุด
ก็ไปตั้งแต่เจ็ดโมง
จนที่สุดผลของเธอก็ชนะใจนักเล่นทุกคนเพราะกฎของรักแท้คือความกตัญญูผลของกตัญญูคือความอัศจรรย์ในชีวิต
หั่นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ต้ม
และนี่เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่มีเจตนารมณ์ที่จะบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ของคุณธรรมกตัญญู
อันนี้ อันไหนแก่ก็ไม่เอา
ให้เติบโตในจิตใจของเรานะคะและอยากจะเชิญชวนทุกคนให้ติดตามและค้นหาความหมายไปพร้อมกันค่ะ
ดื่มดื่มดื่ม
สามารถติดตามชมภาพยนตร์ได้ที่ Facebook ซี พี for Sustainability นะคะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าครับ มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นที่วัดภูบ้านพร้าวจังหวัดบุรีรัมย์จากว่ามีการก่อสร้างปราสาทหินจำลองแห่งใหม่ แล้วปรากฏว่า ชาวเน็ตกัมพูชาเนี่ยบอกว่าเลียนแบบนครวัดนครธมของกัมพูชาหรือไม่ ล่าสุดทางวัดออกมาชี้แจงนะครับ บอกว่าสร้างตามจินตนาการ นิดๆไม่ได้แปลกนะช่วงหน้ากลับมา
ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ พี่พลอยก็ว่าจะออกไปทำคลิปทำคลิปก็ไม่ได้ไปสักทีนึง เมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าฝนครึ้มๆมาก็ไม่กล้าออกไป
ได้ค่ะ คุณจัดการคราบติดแน่นแบคทีเรียและเชื้อรายังไงครับ ใช้น้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ ลองนี่ดีกว่า คราบติดแน่นและเชื้อโรคสะสม
ขิงทานขิงเขาบอกว่า มันแก้ทุกอย่างอ่ะขิงอ่ะ เพราะว่าพี่พลอยก็แชร์ออกไปในเฟซนะคะ ในเพจอ่ะ
ยินดีคืนเงิน สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วพี่พลอยก็เอาไปต้ม แล้วก็ทานน้ำ
ขวดไหนก็ไม่ผ่านเช็ค แต่นี่ เรโซนา Shower Clean Space จะผ่านไหม ว้าวแห้งไว ช่วยลดเหงื่อ เช็ค ช่วยระงับกลิ่น เช็ค มั่นใจทุกฮะผ่านทุกเช็ค เพราะ Motion Sense กระจายความหอมยาวนาน เรโซนาไม่ทำให้คุณผิดหวัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะ พูดทุกคลิป <laughs> ย้ำๆ
เริ่มต้นที่จาก ซี พี เลี้ยงหมูไก่ด้วยอาหารสูตรเสริมโปรไบ
ดูคลิปพี่พลอยให้จบนะคะ คลิปพี่พลอยก็ประมาณแปดนาทีค่ะ แปดนาทีนิดๆ
เร่งเนื้อแดงและฮอร์โมน ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะ
ถ้ายาวไปเดี๋ยวเพื่อนก็ไม่อยากดู พูดถึงถ้าจะเข้าไปดูคลิปเขาก็ต้องดูให้จบทุกคนนะคะ ถึงเขาจะยาวเราก็ต้องดูพี่พลอยดูจบนะ ถึงเขายาวก็พี่พลอยก็ดู จนจบอ่ะ อันนี้เสร็จแล้ว เอาแค่นี้พอ อันนี้เดี๋ยวก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็ทำวันต่อไป อันนี้พี่พลอยก็จะทำดื่มได้ประมาณสองวันค่ะ พอหมดสองวันแล้วพี่พลอยก็ทำใหม่ อะไรแบบนี้
ไปอีกนานไหม ไม่ต้องกังวล ลองนี่ใหม่ซันซิลเฮอร์เบิลฟิวชั่นสมุนไพร สารสกัดโสมและสารสกัดมะขามดีควาย ช่วยลดผมขาดร่วน ดู
เดี๋ยวพี่พลอยจะ
ซันซิลเฮอร์เบิลฟิวชั่นผมสวย เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้
จะไปต้ม
ได้แล้ววันนี้ที่เซเว่น
โอ้ย นั่ง เห็นไหม เห็นหน้าพี่พลอยไหม ไม่เห็น <laughs> เห็นนิดหน่อยพอ เดี๋ยวพี่พลอยจะ อันนี้ พี่พลอยจะ นี่วันนี้มีต้มเลือดหมู โอ้ยนานมากแล้วพอไปเห็นหน้าหน้าทาน ไม่ได้ทานนานละ วันนี้พี่พลอยจะทานต้มเลือดหมู
ขณะนี้แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
แล้วก็อันนี้แคบหมู เออหมูหมูทั้งนั้นเลยวันนี้
ในข่าวที่เกริ่นเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมมาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด
<laughs> มีข้าวเม่าข้าวเม่าคลุก
สิบเก้า ประจำวันนี้นะครับแปด
แล้วก็ขนุน
ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะ
แค่นี้แหละอาหารพี่พลอย
คือ
อาหารกลางวัน
นี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก เจ็ดพันห้าสิบแปด ราย มากกว่าเมื่อวาน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รายครับ ครับ เป็นเลขเจ็ดนะฮะ
คราวนี้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวพี่พลอยจะเอาไปต้ม
ก็ขึ้นเลขเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
เดี๋ยวพี่พลอยจะเอาไปต้ม
มากกว่าเมื่อวานเนี่ยยี่สิบเอ็ด รายครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงจริงๆ
โอ้ยโควิดดูข่าวโควิดเยอะมาก
ตัวเลขของผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า
โอ้
โอ้โหดูเนี่ย
วันนี้ตั้งเจ็ดพันกว่าอุ้ยทำไมเยอะอย่างนี้อ่ะ
จะมองรู้ว่าจากไหน
อุ้ย น่ากลัวเนาะแล้วอย่างนี้จะออกไปไหนกันได้เนาะ
บอกว่า
พี่พลอยละคนนึงไม่ออกแน่ <laughs> ออกก็รีบไปรีบไปก็รีบกลับมา
ถ้าพุ่งสูงขึ้นอาจจะไม่ต้องรอโอกาสก็ได้นะ
เดี๋ยวแก
นี่แหละครับ
วันนี้เพิ่งวันพฤหัส
ครับ
โอ้ทำไมติดเยอะอย่างเงี้ย
เห็นตัวเลขแบบนี้นะครับก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับเข้มงวดจริงๆนะฮะคือ
เจ็ดพันกว่า เห็นเขาบอกว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นมาก็ต้องปิด
เชื่อว่าไม่มีใครอยาก
ปิดเมืองอีกแล้ว
เราเนี่ย
อะไรจะดีขึ้นเนาะ
เวลาเนี่ยโอกาสติดเชื้อก็อาจจะน้อยกว่าการเผลอเลอบางคนเผลอเลอหรือว่าลืมลืมตัว ไม่ดูแลตัวเองให้ดีพอเนี่ยพอติดเชื้อ
อะไรมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่มีที่ว่าจะลดลงเนาะ
ถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยไม่หนัก
อืม
อาการไม่รุนแรงก็ยังพอสำเนาแต่ถ้าเกิดเจ็บป่วยรุนแรงขึ้นมาบางคนที่มีโรคประจำตัวหรือกลุ่มเสี่ยง
แคบหมูแคบหมูน่าอร่อย
ลำบากนะฮะชีวิต
ค่ะ
หาที่รักษายากด้วยนะฮะ
เชื้อเดลต้าด้วยนะตอนนี้
เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆนะ เอามาที่เรื่องดราม่าที่วัด
ค่ะวันนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมอ่ะ เพื่อนๆดูคลิปพี่พลอยให้จบนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมบ้านทุกบ้านนะคะ บ๊ายบาย
เขาบอกว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์ในอนาคต ทีนี้เนี่ยนะครับ ปราสาทที่ว่าเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดอย่างเป็นทางการเพราะว่า